10 ข้อเสริมพลังจิตให้มีความสุข บอกตัวเราเองทุกวัน 1. ฉันสร้างความศรัทธา ความมั่นคง และเชื่อมั่นในตัวเอง 2. ฉันมีความสุขเพราะฉันสร้างความสุขของตนเอง 3. ฉันซาบซึ้งในคุณค่าของโลกรอบตัว และมองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันว่าเป็นของขวัญจากการเรียนรู้ของฉัน 4. ฉันพบสิ่งดีๆ ในทุกคนและทุกสิ่ง 5. ฉันซาบซึ้งและเห็นคุณค่าในทุกสิ่งที่มีอยู่ 6. ฉันเข้าใจถึงความเป็นไปได้ของทุกอย่าง ความเป็นไปได้คือของขวัญล้ำค่าทั้งหลายและกล้าไขว่คว้ามันมา 7. ฉันรับผิดชอบต่อความสุขของตนเอง เพราะฉันเชื่อมั่นว่าฉันเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆ ในชีวิตที่ฉันเลือกเปลี่ยนได้เสมอ 8. ชีวิตที่ดีของฉันแผ่ขยายออกไปทุกขณะที่ยังมีลมหายใจ 9. สิ่งใดที่ฉันจินตนาการย่อมเป็นไปได้เสมอ 10. เมื่อฉันสลัดตัวตนและเปิดรับจิตใต้สำนึก ฉันก็จะได้รับความรู้และปัญญาเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด ฉันมั่นใจว่าทุกสิ่งที่ต้องการนั้นอยู่ในตัวฉันแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี Maleewandk บัวปลั่ง